สวัสดีค่ะ เว็บไซต์เดอะซันรายงานว่า ตามที่สำนักพระราชวังบักกิงแฮมแถลงเมื่อวันพุธที่ 12 เมษายนที่ผ่านมา ว่าเจ้าชายแฮร์รี่ หรือดยุคแห่งซัสเซกสุดท้ายแล้วก็ยืนยันเข้าร่วมพระราชพิธีราชาภิเษกแต่แหล่งข่าวหลายรายเผยถึงเหตุผลที่แท้จริง ที่เจ้าชายเข้าร่วมวันสำคัญของพระบิดา และคามิล่า พระมารดาเลี้ยง ในวันที่ 6 พฤษภาคม ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ในกรุงลอนดอน และเชื่อว่าเจ้าชายร่วมงานไม่นาน โอมาสโคบีสหายสนิทคาดว่าเจ้าชายน่าจะรีบไปรีบกลับ เข้าร่วมเฉพาะพระราชพิธี ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์เท่านั้น ทั้งนี้พิธีราชาภิเษกจะเป็นครั้งแรกที่เจ้าชายแฮร์รี่เข้าร่วมกับราชวงศ์นับตั้งแต่ออกหนังสือบันทึกความทรงจำหรือเรื่องสแปร์ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา ขณะที่เมแกนตามประกาศสำนักพระราชวังแจ้งว่ายังอยู่ที่แคลิฟอร์เนียกับลูกทั้งสองคน คือเจ้าชายอาร์ชีและเจ้าหญิงลิลิเบธด้าน The Mail on Sunday รายงานอ้างแหล่งข่าวหลายรายจาก Netflix เชื่อว่าเจ้าชายแฮร์รี่เข้าร่วมงานเพราะแรงกดดันให้ปรากฏพระองค์พร้อมกับราชวงศ์วงในอ้าง เจ้าชายทรงตระหนักดีว่าสถานะความเป็นเซเลบของพระองค์ในสหรัฐนั้นผูกพันใกล้ชิดกับ connection ที่พระองค์มีกับวัง แหล่งข่าวรายหนึ่งของ Netflix ระบุว่าแฮร์รี่กลับไปด้วยเหตุผลที่ถูกต้อง แต่พวกเราที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ก็พอหายใจหายคอได้ เพราะแบรนด์ซัสเซกต้องพึ่งพาการที่แฮร์รี่ออกงานกับราชวงศ์ ภาพจากงานราชาภิเษกจะเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาในทันที แล้วแฮร์รี่ก็จะอยู่ในภาพพวกนั้น ในมุมมองของธุรกิจไม่สามารถตีราคาได้เลย ตามรายงานข่าวหลายคนในดิสนีย์ก็คิดแบบเดียวกัน ผู้บริหารอาวุโสรายหนึ่งของ Walt Disney Studio อ้างว่า ตอนนี้สองสามีภรรยาซัสเซกกำลังอยู่ในจุดพลิกผัน หลังปล่อยหนังสือสแปร์และสารคดี Harry and Meghan ทางช่อง Netflix คุณอาจโต้แย้งได้ว่า กุหลาบเริ่มโรยแล้ว แล้วอะไรคือเงินของพวกเขาล่ะ จุดขายหลักของพวกเขาคือ ความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์แฮร์รี่ต้องไปที่นั่น ในอเมริกาทั้งหมดนี้คือเรื่องเล่า แฮร์รี่กลับไป ไม่ว่าจะได้รับการต้อนรับ ซึ่งนั่นวิเศษมาก หรือไม่ได้รับการต้อนรับ ก็จะกลายเป็นเรื่องให้เล่นได้ต่อไป ผู้บริหารรายนี้เชื่อว่าตระกูลซัสเซกกำลังเสี่ยงกลายเป็นคนนอก ถ้าเจ้าชายแฮร์รี่ไม่รักษาสายสัมพันธ์กับราชวงศ์ไว้ เขาอ้างด้วยว่าสิ่งที่ชาวอเมริกันแคร์มากที่สุด คือเจ้าชายแฮร์รี่เป็นโอรสของเจ้าหญิงไดอาน่าและดราม่าเกี่ยวกับครอบครัว ด้านเอริกชิฟเฟอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านประชาสัมพันธ์ บริษัท Reputation Management Consultants กล่าวว่าความเคลื่อนไหวของเจ้าชาย ฉลาดล้ำ พระองค์ชำนาญในการขายของและทำตลาดจากความเป็นเจ้า การพลาดงานใหญ่ของครอบครัวจะทำให้แบรนด์ของพระองค์เสื่อม ผู้เชี่ยวชาญรายนี้กล่าว และว่าการเข้าร่วมพิธีของเมแกนไม่สำคัญต่อความสำเร็จของแบรนด์เธอ ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญราชวงศ์แองเจล่าเลวิน ผู้เชี่ยวชาญด้านราชวงศ์อีกคนหนึ่ง กล่าวกับเดอะซันถึงเหตุผลที่เจ้าชายตัดสินใจร่วมพิธีราชาภิเษก ดิฉันคิดว่ามี 3 เหตุผล ข้อแรกเจ้าชายรู้สึกผิดนิดหน่อย วัดจากปฏิกิริยาที่ได้รับ โดยเฉพาะตอนหนังสือสแปร์และคะแนนนิยมของพระองค์ที่ร่วงลงอย่างมหาศาล ข้อที่ 2 ยีนที่ยังมีอยู่ในร่างกาย อาจเตือนว่าคนคาดหวังอะไรในฐานะเจ้า และถ้าพระองค์ไม่ไปงานราชาภิเษกของพระบิดา ก็อาจไม่ให้อภัยตนเองได้เลย ข้อที่ 3 เป็นไปได้ว่าพระองค์อยากมีวัตถุดิบทำสารคดีอีกชิ้นหนึ่งให้ เน็ตฟลิกซ์ ที่พระองค์อาจบอกว่าได้รับการปฏิบัติที่แย่แค่ไหน แต่แองเจล่าเชื่อว่ามีความหวังเพียงเล็กน้อย ที่เจ้าชายแฮร์รี่จะได้คุยลึกๆ กับพระบิดา2ต่อ2 กษัตริย์ชาลส์ทรงประกอบพิธีกรรมทางศาสนามากมาย ส่วนหนึ่งของพระราชพิธี และอาจทรงหวนคำนึงถึงพระราชมารดา พระองค์จึงทรงยุ่งอยู่ตลอดเวลา แม้มีข่าวลือมากมายถึงเหตุผลที่เจ้าชายแฮร์รี่ร่วมพิธีราชาภิเษกแต่ที่แน่ๆ คือพระองค์ประสงค์เข้าร่วมโอกาสสำคัญในชีวิตของพระบิดา และล่าสุดแหล่งข่าวรายหนึ่งเผยว่า เมื่อคืนวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่อาวุโสในวังบักกิงแฮม ต่างหวังให้เจ้าชายตัดสินใจร่วมงานเลี้ยงอาหารกลางวันหลังพิธีด้วย มีการจัดที่นั่งให้พระองค์แล้ว แม้ไม่คาดว่าพระองค์จะอยู่ต่อหลังขบวนราชาภิเษกแต่ข้าราชสำนักก็จัดที่ไว้เผื่อ ความเคลื่อนไหวต่อไปในฮอลลีวูดคาดการณ์กันมากว่า ครอบครัวซัสเซกจะหาเงินมารองรับไลฟ์สไตล์หรูหราอย่างไรต่อไป นิกเอสผู้เชี่ยวชาญด้านแบรนด์และวัฒนธรรม กล่าวว่าหลังพิธีราชาภิเษกดัชเชสแห่งซัสเซกจะเปิดตัวโครงการใหม่ และเขาสงสัยว่าเธอกำลังทำโครงการใหม่บางอย่างที่ทำให้เธอยืนได้โดยลำพัง มีรายงานว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนทำข้อตกลงมูลค่า 88 ล้านปอนด์กับ เน็ตฟลิกซ์ ทำสารคดี แฉ แฮร์รี่แอนด์เมแกน เจ้าชายมีรายได้ 500,000 ปอนด์ในการแสดงปาฐกถาแต่ละครั้ง ส่วนโครงการใหม่ของเมแกนก็ใกล้เสร็จสิ้นแล้ว ซึ่งอาจทำรายได้ทะลุหมุดหมาย 1 ล้านปอนด์ได้ไม่ยาก เดอะซันออนไลน์ระบุว่าเมแกนวัย 41 ปี ตอนนี้ได้เครื่องหมายการค้าสำหรับเปิดตัว The Tig เว็บไซต์ไลฟ์สไตล์ของเธออีกครั้ง โลโก้อันโดดเด่นเป็นลายมือเขียนคำว่า Tig และจุด full stop ซึ่งคุณแม่ลูกสองรายนี้อาจทำเงินได้อีกหลายล้านจากการโฆษณาเสื้อผ้า ท่องเที่ยววันหยุด และของตกแต่งบ้าน เมแกนปิดบล็อกอันโด่งดังนี้ไป หลังจากหมั้นกับเจ้าชายแฮร์รี่ในปี 2560 ได้ 3 ปี The Mail on Sunday รายงานด้วยว่าทั้งคู่เซ็นสัญญาหลายล้านปอนด์กับสำนักพิมพ์ Penguin Random House และ Spotify